สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว VS Dragon Subduing นะครับ ก็เป็นไม้ Limited แล้วก็ไม้ท็อปอีกไม้หนึ่งของ VS นะ ที่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะทำเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ออกมาคล้ายกับตัวของ Li-Ning อะไรอย่างนี้มากเลยนะครับ น่าจะฮิตแบบก้าน หกจุดศูนย์ หรือว่าก้านเล็กอะไรกันละมั้งช่วงนั้น เหมือนแข่งกันนะครับ ตั้งแต่ Yonex เปิดตัว ร้อย แซด มาที่เป็นก้าน Hyper Slim หกจุดสอง เนี่ย เพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยผมจะอิงหลักๆ มันจะคล้ายๆกับตัว X-Force เก้าสิบ Max Dragon นะแล้วก็มีความเป็น Z-Force อยู่หน่อยๆนะ Z-Force สอง แล้วก็ตัวเนี้ยจะอยู่ระหว่างกับ เก้าสิบ Max Dragon กับตัว X-Force ร้อย Kirin นะครับ หลักๆคือจะเป็นในเรื่องของความแข็งของก้าน ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวก้านมันมีความแข็งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็น้ำหนักมากกว่าตัว เก้าสิบ Dragon หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคแล้วก็เทคโนโลยีกันเลยนะ ว่ามันทำออกมายังไงนะ กับไม้ที่เป็นไม้ท็อป limited ของ VS เนี่ยเขาออกแบบมายังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะ ในส่วนของสเปคนะครับ balance อยู่ที่ สามศูนย์ห้า ซึ่งมันก็โอเคอะมันหนักจริง น้ำหนักมันลงหัวจริงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่กระจาย balance หนักทางไม้มากกว่านะ มันไม่ได้แบบหน่วงหัวอะไรขนาดนั้นนะคือหัวมันก็หนักแหละ มันหนักกว่าก้านอยู่แล้วแหละ แต่ผมว่ามันยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ มัน balance น้ำหนักอะไรต่างๆของไม้ออกมาได้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุด สามสิบสอง ปอนด์น้ำหนัก สี่ ยู นะครับ ความแข็งของก้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นก้านกลางนะที่แบบประมาณ ห้า เต็ม สิบ อะไรอย่างนี้เลย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ เจ็ด ประมาณ แปด เต็ม สิบ นะครับถ้าเทียบกับความแข็งของก้านในสมัยนี้นะ คือก้านนะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งมากนะ รู้สึกว่ามันออกเหนียวๆมากกว่า มันตึงๆอ่ะ แล้วก็คืนตัวได้ดีนะครับ แล้วก็มันตีแล้วมันรู้สึกว่ามันแน่นมากกว่า มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งโป๊กอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันก็ยังมีความงอได้ดีนะครับ ส่วนตัวผมว่าเป็นประมาณก้านเจ็ด เจ็ด เต็ม สิบ อะไรเงี้ย ซึ่งตัว X-Force Dragon เนี่ยก็ประมาณ หกจุดห้า อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมว่าตัวก้านมันไม่ได้แข็งมากนะ ตัว X-Force Dragon เพราะว่าตัวก้านถึงว่ามันจะเป็น stiff ก็จริงนะครับ แต่ก้านมันเป็นแค่ประมาณ หกจุดสอง หกจุดศูนย์ เองเนาะ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นก้าน หกจุดศูนย์ อีก ต่อให้มันจะ stiff แค่ไหนมันก็งอง่ายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวก้านมันเล็กลงมากนะ ไอ้ตัวที่เป็นก้านเนี่ย การเล็กลง หนึ่ง มิลเนี่ย หรือว่าแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลเนี่ยมันส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นข้อปลีกย่อยนะ ถ้าเราสังเกตเวลาไปที่ร้านอย่างเงี้ย บางตัวบอกว่าเป็นก้าน หกจุดแปด นะครับ แต่วัดจริงออกมาเป็น เจ็ด บางไม้ก็เป็น หกจุดแปด เงี้ย ถ้าเราลองตีได้ทั้งสองไม้เนี่ย หรือว่าเรามีไม้ที่ตีแบบไม้เหมือนกันอยู่แล้วแหละ ลองเอามาวัดก้านก็ได้ว่ามันเป็นก้าน หกจุดแปด กับก้าน เจ็ดจุดศูนย์ อะไรเงี้ย รุ่นเดียวกันเลยนะ แต่มันทำก้านมาแบบเหวี่ยงไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันมี feel ตีหรือว่ามีการออกแรงอะไรต่างๆที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นก้านประมาณ เจ็ด แต่เป็น เจ็ด ที่งอง่ายแล้วก็คืนตัวดีนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเทคโนโลยีกันเลยนะ ว่าตัวท็อปเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของวัสดุเลยหลักๆ คือจะต้องเป็นวัสดุเลยไหมเนี่ย ก็คือ สี่สิบหก ที นะครับ Mitsubishi Carbon Sheet นะ ก็เป็นวัสดุที่มี ความแข็งแรงขึ้นมาหน่อย เราจะเคยเห็นบ้างมาแล้วแหละ สี่สิบหก ที ของ VS อะซึ่งก็อยู่ในตัว เอช ซี เก้าร้อย นะครับ ที่ใช้ในก้านนะ แล้วก็ตัวเฟรมเป็น สี่สิบ ที ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น สี่สิบหก ที ทั้งแท่งเลยนะ เพราะว่าตัวเฟรมมันมีความหนาอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีความแข็งเรื่องสปริงเรื่องอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีจากตัวเฟรมอยู่บ้างนะครับ ทีเนี้ยทำไมต้องเป็น สี่สิบหก ที หรือว่าเป็น สี่สิบ ที ปกติได้ไหม ผมว่าในข้อจำกัดของการทำ สี่สิบ ที ปกติ ถ้าเป็น สี่สิบ ที เกรดปกตินะ ไม่ได้เป็น เอ่อ สี่สิบ ที Ultra High Molecular Graphite หรือว่าเป็น สี่สิบ ที ที่เป็น Woven หรือว่าเป็น สี่สิบ ที ที่แบบเสริมอย่างอื่นเข้าไปด้วยเทคนิคพิเศษอะไรเงี้ย ผมว่าณตอนนั้นนะครับ คาร์บอนเกรดที่เป็น สี่สิบ ที เนี่ยยังไม่สามารถทำก้านที่เป็น หกจุดศูนย์ หรือ หกจุดสอง และมีความแข็งแล้วก็มีความคงตัวที่ดีได้ อืมซึ่งก่อนหน้านี้มันมีพวก ยี่สิบสี่ ที สามสิบ ที ถามว่ามันขึ้นรูปให้เล็กขนาดนี้ได้ไหมได้นะครับ มันก็จะเห็นในพวก เอ แพค Flyweight อะไรนั่นน่ะ ก็ก้าน หกจุดศูนย์ ก็มีให้เห็นนะครับ แต่แล้วผลออกมาเป็นยังไงก็คือพวกนั้นคือก้านออกไปทางอ่อนแล้วก็ทิ้งน้ำหนักหัวเลยนะ คือมันก็จะเป็นก้านที่แบบมันงอง่ายแต่มันคืนตัวไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ความคงตัวมันน้อยมันทำให้หน้าไม้สั่นอะไรเงี้ย ทำให้ตอนตีหน้าไม้สายแล้วก็กินแรงเยอะ ซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของวัสดุนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใส่ สี่สิบ ที ขึ้นไปนะ ผมว่านะ สำหรับตัวที่เป็นก้านเล็กกว่า หกจุดห้า นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของหัวหนักหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย มันก็ต้องยิ่งเพิ่มความแข็งแรงไปอีก ไม่งั้นเราก็จะเห็นภาพแบบคล้ายๆ Victor Axelsen เนาะ ที่เป็นตัว Yonex เนี่ย Hyper Slim หกจุดสอง ก้าน เอ็น เอ็ม ดี นะครับ ที่เฟกได้ดีมากๆเลย แถมก้านสั้นอีกตีแล้วก็ก้านหักเลยนะครับ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้เนาะ ซึ่งถ้าเป็นในญี่ปุ่นไปหักในญี่ปุ่นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนปรับเรื่องมาตรฐานตัว เอส จี นะครับ หรือว่า Safety Good ของญี่ปุ่นไปแล้วเนาะ หลายร้อยล้านเยนเหมือนกันนะ เท่าที่ผมได้ยินมานะ เพราะงั้นไม้รหัส เจ พี หรือว่าอะไรเงี้ยจะมีการเช็คในเรื่องของมาตรฐาน เอส จี ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าสมัยนี้มันก็ไม่ต่างอะไรเงี้ย ผมก็ประมาณนึงนะ ผมว่าสมัยนี้มันอาจจะต่างกันไปมากในเรื่องของมาตรฐานเรื่องการผลิตเรื่องความเนี้ยบอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราคิดง่ายๆว่าไม้ที่มันผ่าน Safety Good มาหรือว่าผ่านมาตรฐานมามากกว่า แล้วก็ไม้ที่มันไม่ได้ผ่านมาตรฐานอะไรออกมาเลยเนี่ย ถ้าคิดว่ามันเหมือนกันก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ในกระบวนการการผลิตหรือว่าการที่จะรัชออกมาต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่เหมือนกันนะอืมแล้วก็มาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับ ก้อน Subduing นะ ตัวเฟรมไปแล้ว แล้วก็ตัววัสดุไปแล้วนะ ตัวเฟรมเป็นเฟรมบล็อกปกตินะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเฟรมเนี่ยจะออกเป็น compact frame นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ power เรื่องของ speed ต้น เรื่องของต่างๆได้ดี การ control ก็โอเคด้วย แต่ที่เนี้ยน้ำหนักมันคงจะทิ้งหัวเยอะถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะอันดับแรกคือก้านมันเป็นแค่ หกจุดศูนย์ นะครับ น้ำหนักก็ต้องเทไปทางหัวมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ที่เนี้ยมันเป็น compact frame อีกคือพื้นที่ของเฟรม compact frame เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวเฟรมปกตินะ ก็แสดงว่าพื้นที่มันน้อยลง แต่น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น ก็คือเป็น สามศูนย์ห้า แสดงว่าไม้เนี่ยมีการถ่วงน้ำหนักที่หัวค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับ ตัวก้านเอาไม่อยู่ก็จะดึงแรงมากเนาะ ผมว่าตัวเนี้ยมันทำได้พอโอเค อืมแต่ก็ยังมีการดึงแรงอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของในเฟรมนะ ก็เป็น Muscle foam นะครับ ก็มี Muscle foam อัดในเฟรมเนาะ ก็จะทำให้ feel ตีรู้สึกว่ามีความนุ่มลดแรงสะท้านอะไร ซึ่ง จริงๆมันก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญนะจำเป็นในไม้ที่เป็นขึ้นรูปด้วย สี่สิบ ที ขึ้นไป ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะ ถ้าเป็นไม้ที่ สี่สิบ ที แล้วไม่ได้มีตัว Shock Absorption หรือว่าการรับแรงสั่นหรือว่า anti vibration อะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าไม้มันกระด้างมากนะครับ แล้วก็ตีแล้วก็จะแบบรู้สึกเจ็บข้อหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีประมาณหนึ่งนะ แล้วก็หลักๆอีกอันหนึ่งก็มาต่อในส่วนที่ก้านนะครับก็คือเป็น หกจุดศูนย์ solid core ก็เป็นก้าน หกจุดศูนย์ แหละ แล้วก็เขาบอกว่ามี solid core ข้างใน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขายัดอะไรไปข้างในนะครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการคืนตัวหรือว่าเรื่องการสปริงดีขึ้น อ่ะ ตรงเนี้ยใช่นะครับ ตรงนี้ใช่อยู่แล้ว การที่มีโฟมยัดอยู่ในนั้น หรือว่ามีวัสดุที่มันมีความหนาแน่นมาก มันเหมือนเป็นตัวดามตรงกลางนะว่าถ้างอไปเนี่ยตัวเนี้ยก็จะช่วยดันขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย จะงอไปไม่เยอะก้านตันหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การสปริงหรือว่าการคืนตัวมันดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าฟังประโยคเมื่อกี้ที่ผมบอกดีคือมันงอไปแล้วมันมีตัวต้านเนี่ยแสดงว่ามันจะงอยาก เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยจะไม่ได้ flex มากขนาดนั้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าตัวก้านมันเนี่ยไม่ใช่ก้านกลาง ถึงมันอาจจะเป็นก้านกลางที่เป็นก้าน หกจุดศูนย์ ก็จริง แต่มันมีพวก solid core หรือว่าอะไรอย่างงี้ไปอีกเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าไม้มันอะยังพองอได้นะแต่มันคืนตัวดีนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลตรงนี้เนาะ แล้วก็เสริมด้วยพวกตัว Nanotech อีกทำให้ตัวไม้เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ โดยรวมเนี่ยไม้เนี่ยถ้าดูเผินๆถูกออกแบบมาด้วยอันดับแรกคือตั้งในเรื่องความทนนะครับ ความทนเป็นที่ตั้งอันดับแรกนะ เพราะว่าโดยการใช้วัสดุแล้วก็โครงสร้างต่างๆ ด้วยความ challenge ที่ตัวก้านเป็น หกจุดศูนย์ และไม่ใช่ก้านอ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเฟรมที่เป็น compact frame อีกก็ต้องรับภาระในส่วนของหน้าไม้อะไรเพิ่มอีกนะ ซึ่งจริงๆไม้เนี่ยเป็นไม้เกรดวัสดุหรือว่าอะไรประมาณนี้ และไม่ใช่ก้าน หกจุดศูนย์ หรือว่าตัวเฟรมเป็นแบบนี้ผมว่ามันเคลมขึ้น สี่สิบ ปอนด์ยังไหวเลยนะครับ อันนี้มันเคลมขึ้นมาแค่ สามสิบสอง ปอนด์เองนะ อันต่อมาที่เป็น Stereo Texture เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวผิวไม้มากกว่าเนาะ เรื่องสีเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรใน Performance นะ โดยรวมเนี่ยเป็นไม้ที่ก้านกลางได้ไหม กลางได้ กลางค่อนแข็งนะครับ เป็นประมาณ เจ็ดเต็มสิบ เป็นก้านที่งอไม่ได้ยากแล้วก็ทิ้งน้ำหนักหัวช่วยด้วย แล้วก็คืนตัวได้ดีนะครับ หลักๆของไม้นี่คือที่ก้านเลยนะ ไฮไลท์ แล้วก็ตัวที่เฟรม ที่เฟรมในเรื่องของ compact frame หรือว่าอะไรเงี้ยมัน Impact ลูกค่อนข้างดี แล้วก็ตัวเฟรมที่มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีด้วยนะครับ มันเลยทำให้การตีลูก power อะไรเงี้ยทำได้ดีนะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักหัวด้วย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของสเปค แล้วก็เทคโนโลยีของ VS Dragon Subduing นะครับ ถามว่าจะเต็มไหมผมคิดว่ายังไม่เต็มขนาดนั้น เหมือนว่าเขากำลังหย่องในเรื่องของความทนอยู่นะว่าทำออกมาประมาณนี้จะไหวไหมอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่กล้าตัดส่วนต่างๆที่มันเป็นส่วนที่ช่วย support กับโครงสร้างอย่างเช่นตัวโฟม หรือว่าตัว Solid Core อะไรเงี้ยไปนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นเฟรมด้วยเป็น frame box ไปอะไรเงี้ย มันก็เลยยังไม่ค่อยกล้าหรือว่ายังมีความหย่องอยู่ว่าจะใส่เทคโนโลยีเสริมอะไรดีไหม หรือไม่ใส่เสริมอะไรดีไหม สรุปแล้วไม้เนี่ยมันถูกตั้งต้นด้วยความทนนะครับ แล้วก็จะทำให้ Performance มันดีด้วย Physical โครงสร้างหลักของไม้ทั้งนั้นเลย ด้วยตัวก้าน โดยรูปแบบเฟรมต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่เทคโนโลยียิบย่อยอะไรที่เป็นส่วนประกอบรองๆในไม้เลยนะครับ ใช้ Physical ของตัวไม้เนี่ยเป็นหลักเลยนะ แล้วก็ปรับตัว Physical ตัวนั้นเนี่ยให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็มี Performance ที่ดีเนาะ เพราะว่าก้าน หกจุดศูนย์ เนี่ยถ้าทำออกมาได้ tuning ได้ดี คืนตัวได้ดี งอได้ง่าย ทิ้งน้ำหนักหัวได้อีก แล้วเฟรมเป็น compact เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่เทคโนโลยียิบย่อยอะไรเลยด้วยซ้ำเนาะ ต่อมาก็เป็น Performance นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของ Performance กันต่อนะ ว่ามันทำออกมาเป็นอย่างเงี้ย Performance มันโอเคไหมนะครับ ในส่วนของ Performance นะครับ อันดับแรกคือในเรื่อง Feeling ก่อนเลยนะ ตัว Feeling เนี่ยไม้เนี่ยมีน้ำหนักนะ พอมีน้ำหนัก แต่รู้สึกว่าหนักเป็นแท่ง แล้วก็มีความลงหัวหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมากนะ เพราะว่าตัวก้านมันยังเอาอยู่ไง โดยรวมอะยังพอมีน้ำหนักอยู่ดี หนักประมาณหนึ่ง ถ้าเทียบกับตัว Dragon นะ ตัว Dragon เนี่ยจะรู้สึกเบากว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตอนตีหรือว่าตอนกระทบลูกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแน่นๆ แล้วก็นุ่มนะ ตัวก้านเนี่ยมีความยอมงออยู่นะครับ ตอนตีช็อตแรงๆ หรือว่า big swing หรือว่าอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่ามันจะมีดึงแขนบ้างนิดหน่อยนะ หน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับตัว Dragon หรือว่าตัว ร้อย แซด นะครับ จะเป็นไม้ที่มี character อยู่ประมาณตัวคิริน แล้วก็ตัว เก้าสิบ Max Dragon นะครับ แต่ character ที่มันจะเอาจากสองตัวนี้ไปเลยเนี่ยคือในเรื่องของน้ำหนักนะ ผมว่าไม้เนี่ยมันมีความหนักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกกลวง รู้สึกว่ามันคล่องตัวเท่ากับอีกสองตัวที่เหลือนะครับ ทั้ง Dragon แล้วก็ตัวคิรินเนี่ย ตัว X-Force ร้อยเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีความคล่องตัวมากกว่าตัวนี้นะ หลักๆคือจะเป็นข้อเสียเรื่องของความคล่องตัวซะมากกว่านะครับ ต่อมาก็เป็นลูกเสิร์ฟนะ ลูกเสิร์ฟเฉยๆนะ เฉยๆไม่มีอะไร ทำได้ง่าย คุมไม้ได้โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็น drop shot แล้วก็ลูก control นะ ผมว่าไม้เนี่ยทำได้โอเค แรง bouncing จากหน้าไม้มันพอมีนะ มันพอเด้ง มันพอแบบอะไรเงี้ยดี แต่ตอนที่ไม่ได้ออกแรงเยอะๆเนี่ย หรือว่าออกแรงไม่ได้มาก โดยรวมไม้มันยังนิ่งอยู่นะครับ มันยังโอเคอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ มันจะ feel คล้ายๆกับตัว เอ็น เอ เอ็ม ดี เลยอะ แต่ผมรู้สึกว่าจังหวะในความนิ่งของไม้อะมันยังน้อยกว่าตัวนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนลูกโยนไกลๆ ลูกท้ายคอร์ดอะไรเงี้ย ผมว่าทำได้ อืม ทำได้ดีเลย แล้วก็มีความง่าย คุมน้ำหนักได้ไม่ยากด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหัวหรือว่าก้านเล็กอะไรเงี้ย ไม้มันส่งแรงลูกไปข้างหน้าได้ดีมากนะ แต่ยังเป็นความง่ายแล้วก็ความดีมากในลักษณะที่คุมได้นะครับ ไม้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว เก้าสิบ Max Dragon นะ ผมบอกก่อนเลย อันนั้นน่ะมันดูเบา นุ่ม แล้วก็ตีสบายกว่า ออกแรงง่ายกว่า แต่ลูกที่ออกไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะไม่แน่นเท่านี้ ของ Dragon เนี่ยมันตีง่าย ส่งแรงง่าย ออกแรงน้อย ตีไปได้ไกล ดีกว่าก็จริงนะ แต่ผมรู้สึกว่าในเรื่องของการคุม dynamic แรงลูกไกลๆอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันยากกว่านะครับ มันยังมีความ สปริงหรือว่า bouncing ที่มันล้นได้ง่ายกว่าไม้เนี่ยเพราะว่าตัวก้านมันส่งด้วยแล้วก็ตัว bouncing ของหน้าไม้ผมว่ามันเยอะระดับหนึ่งเลยนะตัว Dragon มันก็เลยทำให้คาดเดาได้ยากนะครับในเรื่องของการคุม dynamic แรงอะไรเงี้ยยิ่งไม้ตีสบายมากๆด้วยแล้วเนี่ยจุดที่ตียากกับจุดที่ตีง่ายเนี่ยบางทีเราอาจจะแค่ตีเบาหรือว่าตีกลางตีแรงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะยากในเชิงที่ว่าปกติจะถามว่าตีแรงแค่ไหนเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าตีเบาแค่ไหนมากกว่านะครับซึ่งน้ำหนักในโซนที่มันออกแรงไม่เยอะเนี่ยแหละผมว่ายากนะครับโซนที่มันต้องใช้แขนหรือว่าออกแรงอะไรเยอะไม่ได้ออกแรงน้อยขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้สบายขนาดตัว เก้าสิบ Max Dragon นะแต่ในมุมมองผมผมมองในเรื่องของการคุมแรงนะมันง่ายกว่านะครับแล้วก็ด้วยความยากที่มันใช้งานยากขึ้นมา มันก็ยังทำในลูกต่างๆได้โอเคอยู่แล้วก็มันไม่ได้ยากกว่ามากขนาดนั้นนะอืมส่วนตัวผมมองในเรื่องการ control ประมาณนี้นะครับผมว่ามันกำลังพอดีแล้วก็โอเคกว่าตัว เก้าสิบ Max Dragon แต่ก็ยังสู้ตัว Axforce ร้อย Kirin ไม่ได้นะครับตัวนั้นยังจะนิ่งกว่าตัวนี้มากนะแล้วก็คุม Direction ลูกอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างโอเคกว่าตัวนี้นะครับต่อมาก็เป็นลูกดาดแล้วก็ลูก return นะลูกดาดเนี่ยลูกนี้มีพลังนะแล้วก็พุ่งโอเคเลยดีเลยแต่อาจจะยังขาดในเรื่องความคล่องตัวของไม้นะครับความไวของไม้หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ายังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ยังพอมีน้ำหนักมีความหน่วงอยู่แต่ในไม้บุกเนี่ยผมถือว่าแต่คล่องตัวมันก็โอเคนะซึ่งตีไปเรื่อยๆมือกลางๆอะไรเงี้ยถ้าใช้ข้อมือเงี้ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็พอได้อยู่ส่วนตัวผมว่ายังสบายกว่าร้อย แซด นะในพวก short turn ลูกกลับหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องออกแรงหน่อยนะครับไม่ว่าจะใช้แขนหรือใช้ข้อมือยิ่งใช้ข้อมือก็ต้องออกแรงงัดไปหน่อยส่วนตัวผมว่าไม้เนี่ยผมใช้แค่แขนพอ ออกแรง turn อะไรเนี่ยมันทำได้ง่ายแหละไม่ต้องใช้ข้อมืออะไรทั้งนั้นแหละใช้แขนธรรมดาก็พอแค่จังหวะมันอาจจะไม่ไวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เลยผมว่าน้ำหนักไม้ที่มันส่งออกไปเนี่ยมันก็เยอะพอควรแล้วนะเลยไม่ต้องแบบลำบากใช้ข้อมือดีกว่านะครับส่วนลูกบล็อกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ต้องดันไปข้างหน้าหน่อยเพราะว่า bouncing เนี่ยมันพอมีก็จริงนะแต่ผมว่ามันไม่ได้เยอะขนาดตัว เก้าสิบ Max Dragon อะไรงั้นที่บล็อกเฉยๆมันก็ข้ามไปได้แล้วนะครับอันนี้จะเด่นในเรื่องของ speed ต้นที่มากกว่าผมว่าน้ำหนักลูกแล้วก็ speed ต้นที่เคาะไปอย่างเงี้ยตัว Subduing เนี่ยมากกว่า เก้าสิบ Max Dragon ในลูกดาดนะครับแล้วก็ลูกอื่นๆด้วยเนาะต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์นะครับลูกเคลียร์ชิวๆเลยนะลูก big swing ของไม้เนี่ยนะผมว่าพอไม้มันพอมีน้ำหนักหน่อยๆก็จริงเนี่ยแต่พอทำ big swing ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเป็นหลักไม่ได้เน้นใช้ข้อมือหรือว่าอะไรมากเนี่ยตีไกลๆอย่างเดียวเลยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรนะตอนตีเนี่ยก้านก็ยอมงอด้วยนะครับแม้จะออกแรงไม่ได้เยอะมากแล้วก็หัวมีน้ำหนักก็ช่วยส่งลูกให้ไปไกลๆด้วยผมว่าในส่วนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็มันอาจจะยังไม่สบายเท่ากับตัว เก้าสิบ Dragon นะอย่างที่ผมบอกแต่ผมว่ามันคุมง่ายแล้วก็มีความเชื่องมากกว่าตัว เก้าสิบ Max Dragon นะครับแล้วก็มี feel ตีอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าแน่นกว่าด้วย Smash นะครับคือจุดเด่นของไม้นี้แล้วลูกตบคือการส่งลูกไปข้างหน้าเนี่ยจุดเด่นของไม้นี้เลยคือตรงนี้เลยลูกตบก็เช่นกันนะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเอาแรงไปใช้อย่างคุ้มค่าโดยไม่ได้ดึงมากแบบตัว ร้อย แซด ร้อย แซด เนี่ยมันเป็นไม้ที่ผมคิดว่ามันมี efficacy หรือว่าความได้เปรียบเชิงกลการเอาแรงที่เราไปใช้สมมติเราออกร้อยมันทำให้เราแรงเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมี efficacy ในการใช้แรงอย่างคุ้มค่าที่สุดไม้หนึ่งนะครับเป็นไม้หนึ่งที่เอาแรงเราไปใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดมากกว่าตัว Ryuga Metallic ถ้า Ryuga Metallic เนี่ยสู้กับ ร้อย แซด ในเรื่องของ efficacy ในเรื่องของการใช้แรงเนี่ยผมว่าแพ้ ร้อย แซด นะครับแต่ในเรื่องของเกมบุกเรื่องของโดยรวมผมว่า Ryuga Metallic ก็ยังโอเคกว่าอยู่ดีในมุมมองผมนะแต่ ร้อย แซด อาจจะใช้สบายกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ Impact ตอนปะทะลูกสำหรับไม้เนี่ยผมว่าดีตัวหน้าไม้ตัวก้านอะไรต่างๆสู้ลูกแล้วก็สู้มือได้ดีทำให้ตัว speed ต้นค่อนข้างดีนะครับ speed ปลายก็ดี feel แน่นๆมันมีการคืนตัวที่ค่อนข้างดีนะไม้เนี่ยแล้วก็การกดน้ำหนักที่ค่อนข้างดีด้วยคือมัน balance ระหว่างการคืนตัวแล้วก็การทิ้งน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะถือว่าเป็นการทำก้าน หกจุดศูนย์ ที่ไม่ใช่ทำแบบก้าน หกจุดศูนย์ ไปงั้นนะแล้วจะเสียในเรื่องของการ control หรือว่าอะไรเงี้ยเออผมคิดว่าก็โอเคมัน balance ตรงนี้ได้ดีนะครับตอนตีผมรู้สึกว่าตัวน้ำหนักมันกดลงหัวชัดเจนนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมากหรือดึงแขนอะไรขนาดนั้นเอาขึ้นมาตีต่อเนื่องได้โอเคอยู่ถ้าเป็นคนที่มาว่าทุบหรือว่าออกแรงเลยอะไรเงี้ยใช้แขนอย่างเดียวได้ไหมได้นะครับแล้วก็ลูกที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคด้วยไม่ค่อยเหินด้วยถ้าใส่ข้อมือเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะแต่ก็อาจจะล้าขึ้นหน่อยนะครับสิ่งที่ชอบนอกจาก perform คือ feel มากกว่านะผมว่า feel เนี่ยมันแน่นนะมันมีความแน่นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความกลวงหรือว่ามีความเบาหรือว่าบางอะไรอย่างตัว เก้าสิบ Dragon นะผมนึกถึงตัว Z Force สอง มากกว่านะครับสำหรับ feel ของไม้นี้นะแต่มันตัดในเรื่องของความกระด้างแล้วก็ความตึงความแข็งอะไรเงี้ยทิ้งไปจาก Z Force สอง นะแล้วก็สบายสบายกว่าค่อนข้างมากด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Dragon Subduing นะครับก็เป็นไม้ที่ผมค่อนข้างว่าหลักๆคือในเรื่องของการ balance เนี่ยแหละอย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ balance ระหว่างการทิ้งน้ำหนักหัวการงอของก้านการคืนตัวของก้านแล้วก็น้ำหนักความแน่นอะไรเงี้ยผมว่ามัน balance ในส่วนต่างๆได้ดีนะครับด้วยตรงที่มันไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรหวือหวาเข้าไปเยอะนะในในส่วนของโครงสร้างไม้ที่เป็นหลักเลยนะมันก็ค่อนข้างทำได้โอเคนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบความสบายอย่างตัว X-Force เก้าสิบ Dragon ที่มันสบายไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบความแข็งที่มันมากอย่างตัว X-Force ร้อย Kirin ผมว่าตัวเนี้ยเป็นไม้ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองตัวเนี้ยที่ทำได้อย่างโอเคโดยที่คุณสมบัติในเรื่องของการส่งลูกส่งแรงเรื่องของความชิลที่ในการใช้งานอะไรต่างๆของมันเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากตัว X-Force เก้าสิบ Max Dragon มากนะครับความชิลเนี่ยอาจจะลดลงหน่อยแต่ผมว่ามันก็แลกกับตัวความแน่นแล้วก็ในเรื่องของพลังบางอย่างแล้วก็เรื่อง speed ต้นที่มันเพิ่มขึ้นมาเนาะผมว่ามันก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่นะแต่ถ้าใครชอบแบบเออสบายๆตีไปเลยอะไรเงี้ยเก้าสิบ Max Dragon อาจจะตอบโจทย์กว่านะครับหรืออยากจะได้ control ดีมากกว่าก็ไป X-Force ร้อย Kirin นะอืมก็ประมาณนี้เลยสำหรับไม้นี้นะครับก็เท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ